พร้อม นี่คือกล่อง ECU ครับ
ครับ
รถลูกค้า เพิ่งจูนเสร็จมาเมื่อกี้ ก็มีรังคาร์ด กับแผ่นคาร์ด ที่โมมา แล้วก็มีท่อใบหนึ่ง ไม่ทำอะไรมากมายครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในการ วิ่งดูนะครับ ว่าจะดีเท่าไหร่
โอ้ ยอดเลยครับ
นิดเดียวครับวิ่งได้108
108นะครับเนี่ย
เส้นทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รถลูกค้า มัน ยังเป็นตัวสูงอยู่ครับ ยังไม่มี
ยางเดิมครับเป็นยางเดิม
ยางเดิม พอได้ครับ
สุดยอดแล้วครับ
สุดยอดเลยครับ
ครับผม